สวัสดีครับพวกจองโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ
นกแก้ว
นี่ bye bye กับหมูอ้วนอารมณ์ดีครับผม นอนดูการ์ตูนนะครับ สารคดีการ์ตูนสัตว์โลก <laughs> เสียงร้อง ดูกับอย่างฟินตัวใดฮะ ตัวใดหมูฮะ ตัวใด
หมู
<laughs> นอนดูชอบใจครับ
วัว แพะ
ช่วงนี้ไม่เคยเปิดให้เขาดูครับผม เพราะฝนมันตก หมูรับตั้งแต่หัวค่ำ
ไก่
ไงเสียงอะไร ฮะ
เพนกวิน
เอาดูแก่ๆ เอาดูใกล้ๆเอานอนดู แล้วก็นอนเว้นบ้างนอนวันบ้าง เอาเร็ว
เสือ
ดีๆก็รับอ้ายทองนะครับบุญรอดก็นี่นอนรับอยู่ครับ ตายซุ่มนี่แหละแต่ดีๆตามลงเดียไปนอนที่ในกรงครับผม
ช้าง
กินอิ่มเสร็จนอนรับ ตัวเลย
แรด
จอไปนอนดูการ์ตูน
ลา
อะ ตัวได้ปะ
นาค
อย่างฟิน
กระต่าย
เอ้ยตองเก้าไหม ตองเก้าไหม ฮะ
แมวน้ำ
ตัวได้ปะน้องดูตัวได้เหรอ น้องเคยเห็นไหม
ลิง
นี่ฝนน้ำตาตกแล้วนะครับผมใน FC เนาะประปานี่ กลางวันตอนเช้านะครับแดด แต่นี่พอเริ่มปานี่น้ำตาขึ้นพ้นอีกแล้วครับ
หมาป่า
มีสิทธิ์ไม่รู้ตกไม้ครับผมแต่เนี่ยครึมแล้วครับผมบ่ายโมง อากาศครึมมีเมฆ
นกฟลามิงโก้
มีสิทธิ์ตกอีกครับผม
สุนัขจิ้งจอก
เมื่อวานตุลักตุเลครับเมื่อวานตอนเย็น ไม่ได้กับได้แต่ชี้อย่างเดียวฝนตกหนักเกินครับ
ไฮยีน่า
ตอนเช้าก็เลยวางระเบิดเสียเต็มที ตั้งสามนอครับ
กอริลลา
วันนี้วันพระใหญ่นะครับผมนะอาสาหบูชานะครับผมวันนี้ตอนเย็นน่าจะเวียนเทียนนะครับคืนนี้ ก่อนเข้าพรรษาครับผม ชาว FC ก็น่าจะ ไปทำบุญที่วัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะวันนี้วันพระใหญ่ วันพระใหญ่
จิ้งหรีด นกอินทรี
เอาหลับได้แล้วมั้ง หลับได้แล้วมั้ง ฮะ
ค้างคาว
หลับได้แล้วมั้ง โอ้ย
ยุง
เปลืองแบตอยู่ถ้าแบบนี้ ฮะ แบตหมดแล้วนี่ ปิดก่อนนะ เอ้ย น้อง แบตหมดแล้วเลย แบตหมดแล้วมั้ง ฮะ ไม่ยอมกับไม่ยอมไม่ยอม ไปเอา จบไปแล้ว แต่ไม่ยอมกับดูอีก จะดูอีกอ่ะ ฮะ เอาดูไปให้อิ่มเอา สบายใจ แบตหมดก่อยจ้าแล้วเนาะ คุณรอดไม่จากไปนอนตรงไหนเลย ดื้อ มึนบนรถ รับได้แล้วมั้ง อะ
ชะนี
รับได้แล้วมั้ง นอนได้แล้วมั้ง ปิดนะ นี่ ปิดนะปิดนะ ปิดนะ เอ้ย ปิดไหม นอนได้แล้วมั้ง <laughs> ต้องใช้ลำโพงกับผมไม่ใช่ได้กับ เกาจอบเกาที่นี่เป็นเป้ ก็เลย ต้องใช้ลำโพงครับอีกอย่างหนึ่งเวลาผ่าจูงผ่าได้นะครับก็จอบเลียจอบดมในหมดกัดครับผม นอนนะ ขนาดนอนสายตายังเลือบดูตัวซับ ปิดแล้วดิ นี่ปอปิดแล้วนี่นี่ปิดแล้วนะดูไหม เอาไหมนี่ ปิดแล้วดิ นอนฟังนอนฟังครับ FC นอนฟัง เสียงอะไร เจอรี่ อะ เสียงเจอรี่ไหม ไหนเจอรี่ ใช่เหรอ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เหรอ อะใช่เจอรี่ไหม อะ ใช่เจอรี่ไหม อืม
เพนกวิน
เพนกวิน
นกแก้ว
เอานอนด้วยดีเอา ไม่กวนเลยเอานอน แล้วก็รับมั่งนะ สายโจงนี่คือผูกรวมๆไว้นะครับผมนะ คือวันก่อนก็โดดไปทิ้งแล้วครับผม เพราะว่าต้มดินขึ้นมาจุ้งนะครับ พอต้มดินขึ้นมาจุ้งตั้งนี้ บนจมนี้มันต่ำครับผมก็โดด ทุกวันนี้ก็กล้าโดดครับแต่อันตรายครับผม วันก่อนโดดมาก็วิ่งข้ามออกไปนอกถนนไม่ดูรถนิดเดียวครับ อันตรายครับก็เลยต้องพูกไว้นะครับ FC ไม่หันมู่ พอได้ลุดแล้วบินอย่างเดียวครับ จะมาน้อง เรียกก็ไม่หัน เอานอนผมไม่กวนเลยนะ นอนนะ นอนนะ เอานอน ไม่เอาอะไรครับนอนไม่ดูเลย ใช่ไหม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมนะ ได้หมูอ้วนนอนก่อนครับสงใจดูเบื่อแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม